สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัน และลูกอม หลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับในความครอบครองของบอยภูมินนะครับ บอยภูมินเป็นคนขายพระที่ขายพระไม่เป็นแบบไม่เป็นพระนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่บอย กล้ายืนยันและเพื่อกล้าคุยได้เต็มปากคือ ประกาศนียบัตรใบรับรองงานประกวดพระของอาจารย์สุรพลสารไม้สักนะครับที่บอยไปส่งประกวดมานะครับ ก็ได้รางวัลมาเกือบสิบถ้วยรางวัลนะครับอันนี้เป็นถ้วยรางวัล บอยบอกว่าขายพระแบบมีถ้วยรางวัล ขายได้ง่ายได้ดีและได้มาความเชื่อถือมากกว่ากันนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับบอยภูมินถึงการขายพระแบบคนไม่รู้พระ นะครับ เพราะวันนี้บอยภูมินบอกว่า จะไปดูวัวชนที่กุยบุรี ใช่ไหม
ใบโบราณครับ
วัวลานที่กุยบุรี
ครับ
สวัสดีครับบอย
สวัสดีครับ
นี่นี่เป็นเซียนวัว เฮ้ยบอยเป็นเซียนวัว
ก็ไม่ได้เซ็นงัวครับ ก็คือว่าเรา
แต่มีวัวแชมป์
ครับ
มีวัวแชมป์ระดับแนวหน้า
มาถึงเหนียวหน้าก็คือว่าพื้นๆ
พื้นๆ
ครับ
ซื้อมาตัวเท่าไหร่
ซื้อมาสองหมื่นกว่าบาท
ซื้อวัวมาตัวละสองหมื่นขุนไปขุนมาแข่งไปแข่งมาเขาให้ราคาเท่าไหร่
ก็หลายแสนอยู่
ไม่เอา
ไม่เอา
เพราะอะไร
เลี้ยงแกตาย
ฮะ
เลี้ยงแกตายไว้ตัวนึง
เลี้ยงแกะเลี้ยงจนแก่ตายไว้ตัวหนึ่งตัวแชมป์
ครับ ครับ
ตัวแชมป์นี่เขาดูตรงไหนบอย
มันก็แล้วแต่คนดูนะแต่งัวนอกคือว่างัวนอกดีก็คือดีแต่ถ้าลองแบบว่าพื้นๆเหนียวๆชอบวิ่งไปวิ่งมาก็
ครับ
เดี๋ยวคานก็มีตัวตัวลงให้เอง
ครับ
ก็การดูงัวเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเป็นหรอกอาศัยจำมาว่าตัวไหนดีตัวไหนมันเหนียวชอบเหนียวมันจะเล่นตัวนั้นมาก
ครับ บอยหลังจากลงพระหลวงปู่อะไรนะหลวงปู่ศิลาไปเป็นไงบ้างครับ
ครับ โอ้ดีครับ
ดีเหรอ
ดีครับ
ตอนแรกเอามาอย่างนั้นเอาแบบเพื่อนยัดให้มา
ครับ
ถามจริงแต่ว่าตอนแรกพูดว่ามึงส่งพระมาทำไมพระกูก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมประมาณนั้นเลยใช่ไหม
จริงครับ ใช่ ใช่ครับ
อ่าตกลงแล้วพอลงไปแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ เหลือนะยังมีเหลือเหลือไม่กี่องค์ที่ผม เหลือไว้เก็บชื่อว่าพี่โทรมาว่าเดี๋ยว
เอ้ยผมขอ
ขอสักองค์
อันนั้นขอมีไว้ไหม
ใช่ ใช่ มีเก็บไว้แล้ว
เก็บไว้ให้แล้วนะครับ <laughs> เฮ้ยมันมีคนโทรมาหมดเลย
ก็ มันก็ไม่หมดก็บางคนมันก็มีมาติมั่งไอ้นู่นไอ้นี่มั่งเราก็ไม่เราไม่ค่อยสนใจไง
อ่า
เพราะว่า
ถ้าติมาก็ไม่ต้องเอาไป
เออผมบอกแล้วไม่ต้องเอาไปเราเอาคืนผมจะฟ้าถ้าลองเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แต่เอามาปุ๊บเราไปให้คนนู้นดีคนนู้นดูไม่ใช่
อ่า
คุณก็บอกว่ามันต้องมาคุณมาซื้อที่นั่นเลยไม่ต้องมาหาผมหรอก อยู่ใกล้ๆกันเนอะให้คนนู้นดีคนนี้ดู
เดี๋ยวก่อน ถ้าติแล้วไม่ดี
เออ
ก็ไปซื้อไอ้คนที่มันติขายเลย
ใช่อันนั้นแหละให้ไปซื้อไอ้คนที่ว่าขายเลยไม่ต้องมาหาผมหรอกไม่ต้องโทรมาเปลืองค่าโทรศัพท์ด้วย
อ่ะ เปลืองเสียเวลาด้วย
เออเสียเวลาด้วย
เอาแล้วคิดยังไงเอาพระหลวงปู่แก้วไปไปส่งเนี่ย
ก็ผมว่าจะเอาหลวงปู่แก้วไปส่งดูนะว่าจะได้ดีได้ไม่ได้
แล้วที่ได้มาแล้วนี่เป็นอะไร
นี่อันนี้ได้เป็นปิลัน
ปิลัน
อ่าสมเด็จปิลัน
เปิดเท่าไหร่ตอนตอนตอนยังไม่ได้ถ้วยยังตอนยังไม่ได้ถ้วยเปิดเท่าไหร่
ก็ ก็ยังยืนยันหมื่นหนึ่งเหมือนเดิม ได้แชมป์ที่หนึ่งหนึ่งหมื่น
อ่า
อ่าแชมป์ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมื่นหมดสี่ใบแต่ถ้าลองจะเอาแชมป์ที่สองที่สองก็ออกแค่ครึ่งราคาห้าพัน
ติดติดแชมป์นี้
อ่า
แต่ก่อนประกวดนี้องค์องค์เท่าไหร่
หกร้อย
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนประกวดเนี่ยเปิดราคาองค์เท่าไหร่
ก่อนก่อนประกวด
ก่อนที่จะรู้ว่าเฮ้ยประกวดพระแล้วขายได้ดีเนี่ยไปเปิดองค์เท่าไหร่
ก็ผมเปิดอยู่องค์ละพันสองพันแค่นี้
พันสองพันไม่มีคนเอา
ครับนี่ก็ต้องเอาไปด้วยกันแหละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปิดประกวดก่อนก่อนส่งพระเข้าประกวดนะครับเปิดราคาแบบไม่รู้ราคา
ครับ
องค์ละพันสองพัน
ครับ
ไม่มีคนเอา
อ่า
พอไปส่งเข้าประกวดติดรางวัลแล้ว
อ่าคราวนี้แหละ
ห้าพันยังมีคนเอา เดี๋ยวก่อนมันยังไงมัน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 แปลกยังไง
ผมก็ไม่เข้าใจเขาว่าเขาจะอาจจะเชื่อถือไอ้ใบมากกว่า
อ่า
แต่ถ้าลองแบบเราพูดให้ปากน้ำลายยืดเยื้อเงี้ย
ไม่เอา
ก็ไม่เอาหรอก พระมึงจะดีไหมเนี่ยพอเราประกวดปุ๊บเอาใบมาตั้งปุ๊บนี่นะครับผมได้ใบมาแล้วนะประกวดของที่อาจารย์สุรพลตอนไม่ซัก
สองพันสองพันไม่ได้แล้วนะครับต้องห้าพัน
ไม่ได้ ครับ
มีคนซื้อ
มีครับ ก็เมื่อวันสองวันก็ผมได้ไลฟ์สดไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดทางเฟซไป
อ่า
ก็ไปแล้วก็ประมาณสิบกว่าองค์เหมือนกัน
สิบพระองค์เหมือนกัน
ครับ
เพราะมีเพราะมีใบ
อ่าไม่มีใบครับผมแบ่งว่าแบ่งว่าเอาน้องๆแต่ถ้าเราจะเอาใบเนี่ยใบอยู่นี่นี่องค์ละหมื่นอยู่นี่ครับ
อ๋อไอแต่พระชุดนี้ส่งเข้าประกวดแล้ว
ครับแต่นั่นเป็นน้องๆของชุดที่ว่าประกวด
อ่า
อ่าเราก็คัดให้ไปให้ไป
ก็ห้าพัน
ครับ ก็เราคิดว่าที่หนึ่งนะน้องๆก็ต้องรอบลงมาหน่อยเราก็ว่าได้ครับ
อ่าห้าพัน อย่างครับพระหลวงปู่แก้วเนี่ยก่อนส่งเข้าประกวดเนี่ยองค์เท่าไหร่
อ่าก่อนก่อนส่งเข้าประกวดผมขายอยู่แบงค์อยู่สองพัน
อ่า ก่อนตอนนี้นะครับแบ่งอยู่สองพันลูกอมเม็ดเท่าไหร่
ลูกอมนี้ผมก็แบ่งอยู่สองพัน
สองพันเหมือนกัน
อ่า
ตอนนี้นะครับ ถ้าผ่านงานประกวดของน้องกันวันที่เจ็ดกันยา
ครับ
แล้วก็อาจารย์สุรพล โดนแน่นอนเท่าไหร่ถามตรง
ก็ลองดูว่าถ้าติดที่หนึ่งก็ หลัก
หมื่น
หมื่นครับ <laughs> หมื่นเป็นหมื่นเหมือนกัน
อ่า
บอกว่าไอ้ไอ้ไอ้แบบเนี้ยสองพันไม่มีคนซื้อแต่อยากได้ ใบอ่าได้ผมจัดให้ครับ
สองพันอย่างเงี้ยไม่มีคนซื้ออันนี้แท้นะบอกบอกจนปากเปียกปากแฉะ
บอกให้ให้บอกให้ตายแค่ไหนก็ไม่เชื่อกัน
อ่า
เราต้องประกวดดูก่อนเดี๋ยวจะได้รู้ว่าถ้าได้มามาปุ๊บหมื่นครับ
อ่า หมื่นเลย
หมื่นเลย
แล้วขายแบบเล่นตัวหน่อย
อ่าเราก็
ถ้าถ้าไม่ชอบใจเชื่อใครก็ไปซื้อคนนั้นเลย
ใช่ไม่ต้องมาไม่ต้องมาหาผมได้เลยถ้าลองเชื่อคนนู้นเอาพอไปปุ๊บคุณรู้ว่ามันไม่ใช่มันไม่ดีมันปุ๊บเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้
ส่งพระคืนมาเลย
อ่าพาขึ้นไปเลย
เสียเวเสียเวลาเอาไปเปล่าๆ
อ่า ใช่ครับ
ทำไมบ่อยบ่อยแม่งตื้อเลยเฮ้ย
ผมไม่ชอบตื้อครับพอตื้อไปมันคือว่าคนจากคนสองคนที่ว่าซื้อขายกันแล้วมาเป็นคนบุคคลที่ทราบนะบุคคลที่ทราบทำให้ให้เราสองคนนี้มันทะเลาะกัน
อ่า
ทางที่ดีไปซื้อไอ้คนนั้นดีฟ่า
ไอ
ถ้าเขามีให้เขาไปซื้อเลย
คือถ้าคนซื้อเนี่ยเอาพระของตัวเองเอาพระของบอยเนี่ยไปซื้อไปไปถามคนบุคคลที่สาม
ครับ อ่า
มึงไปซื้อคนนั้นเลยจบเลย
อ่า จบเลยไม่ต้องมาไม่ต้องมาซื้อที่ผมเนี่ยเพราะนั้นจะมีปัญหาคุณกับผมจะทะเลาะกันเอง
สุดท้ายแล้วก็ทะเลาะกันเอง
ใช่
คุณไปทะเลาะหรือเชื่อใจคนที่คงคือซื้อพระนะครับคุณเชื่อมั่นใครนะครับคุณไปที่นั่นเลย
ไปที่นั่นเลยจะได้ไม่ต้อง
จบเลย
จบเลยทีเดียวจะได้ไม่ต้องมาถามคนนู้นถามคนนี้เหมือนว่าคุณเอาของพระคนนั้นมาให้ผมดูถ้าบอกว่าไม่ใช่ละ
คุณก็ทะเลาะกันอีกดี
ไม่ทะเลาะก็ไม่เกิดก็เหมือนผมที่ทะเลาะกันด้วยกันที่ว่าไปหมุนไปหมุนมากันอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็ไม่จบ
อย่าเอาพระของอีกคนหนึ่งไปถามอีกคนหนึ่งนะครับคือเขาจะ
เพราะผมเห็นหลายหลายคนแล้วหลายเจ้าแล้ว
ถ้าเป็นคู่แข่งกันนะครับเขาจะสวดเลย
ใช่ สวดแน่นอน
อ่า
เพราะว่าไอเราไม่ได้เป็นถึงขนาดเป็นต้องเป็นเซียนแบบอย่างนี้อย่างนี้ต้องดีดีผมว่าดูพระเป็นหรอกถ้าชอบก็แบ่งถ้าไม่ถ้าไม่เชื่อไม่มั่นใจก็ไม่ต้องไม่ต้องเช่าไป สำหรับผมง่ายๆเอาแค่นี้พอ
ง่ายๆแค่นี้
จะได้ไม่ต้องมาทะเลาะมานั่งทะเลาะกันด้วย ผมเป็นคนง่ายๆครับ
กับเฮ้ยเฮ้ยพูดแบบผ่านฝ่าซากแบบนี้คนจะซื้อเหรอโอ้บางคนมันต้องลุกลุกชนต้องหวานเจี๊ยบไปเงี้ย
อ่าไม่รู้ ไม่เอาเราเราเป็นคนเราเป็นคนยังไงเราต้องเป็นคนอย่างนั้น
อ่า
ไม่ใช่ว่าปะเลาะคนนู้นเอาคนนู้นเอาคนนี้ทีมานี่ที่จับนู่นจับนี่ที่ไม่ใช่ครับผมยังไม่ใช่คนอย่างนั้นคือว่าถ้าชอบก็เอาไม่ชอบคุณก็ผ่านไปแค่นั้นเอง ไม่ต้องมาช่วยกันด้วยแค่นั้นจบ
ถ้าชอบก็เอา
อ่า
ไม่ชอบก็ผ่านไปจบ
ใช่ จบ
ง่ายๆกัน
ง่ายๆกัน ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันทีหลังด้วย ถ้าคุณเชื่อคนนั้นคุณก็ไปข้างคนนั้นเลยไม่ต้องมาหาผม ถือว่าเอาพระเราไปแล้วแล้วเหมือนว่าเอาพระเราไปเฮ
อ่า
เออบอกว่าเออนี่คู่แข่งไอ้ห้านี่มันมันก็ตอนนี้มันกำลังดีมันกำลังดังมาได้ต้องให้มันตกไม่ต้องให้ยอดไม่มีอย่างเงี้ยส่วนมากจะเป็นอย่างนี้กัน
สกัดกันเอง
อ่าครับ
เฮ้ยวงการวัวมีไหม
วงการงัว มันก็ไม่รู้ผมไม่เคย
วงการวัวดูกันที่ตาเลยดูกันที่ฝีมือในสนามเลยจบเลย
ใช่ใช่อ่าถ้าชอบคุณก็ซื้อถ้าคุณไม่ชอบคุณก็เดินทางเลย
ก็เห็นก็เห็นไว้ในสนามเลย
ใช่
พระเครื่องก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
ชอบก็ก็ชอบก็ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไปไกลๆ
ใช่ ก็เหมือนว่าคุณอยากดูงัวเงี้ยคุณว่าอุ้ยนี่เฮ้ยเนี่ยวะแรงดี
เฮ้ยบอยบอยไลฟ์สดอยู่ช่องทางไหน
เอ่อเฟซบอยภูมินครับ
เฟซบอยภูมินมีคนดูกี่คน
ครับ ก็สิบคนเหมือนเดิม
สิบคน
ครับแต่คนถูกใจก็มีหลายคน แต่ไม่รู้ว่าเข้ามายังไงมีคนถูกใจถูกใจแบบว่า
มีคนไลฟ์
เพื่อนต่อเพื่อนอ่ะเพื่อนหรือว่าคนนี้มีเพื่อนเยอะดูผมอยู่ตอนนี้
อ่ะ
ไม่เขามีเพื่อนเขาก็แชร์เพื่อนเขาดูเพื่อนเขาก็ถูกใจมั่งอะไรมั่ง
เออ พอขายได้ไหม
ถ้าพอขายอะไรมั่งผมก็ไปได้เรื่อยๆผมไม่
ลอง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 ทำท่าไลฟ์สดหน่อยดิคุยกับผมแทบจะไม่ ลองลองลองอ่ะสมมุติจะขายพระเนี่ยจะไลฟ์สดไง
ถ้าจะขายถ้าถ้าเกิดว่าขายพระแบบ ที่อยู่ตรงนี้นะสมมตินะ
ครับ
อ่าผมจะบอกว่าสวัสดีครับวันนี้เจอคุณบอยภูมินทร์พอดีว่าหายหน้าหายตา ไปหลายวัน
แต่ไม่ได้โชว์หน้านะ
ไม่ได้ โชว์โชว์หน้าครับ
<laughs> โชว์หน้าด้วย
โชว์หน้าด้วยบอกว่าหายหน้าตาไปหลายวันเพราะว่าไม่ค่อยว่างช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนี่โอ้โหงานยุกบางทีก็ไปส่งของให้ลูกค้ามั่งอะไรมั่งไง
อ่า อ่า เฮ้ยน้องช่วงนี้เก็บเห็ดปะ
ยังยังไม่ออกครับ
เฮ้ยฝนหน้าฝนมาแล้ว
หน้าฝนยังไม่ออกฝนเพิ่งจะตกเมื่อวานนี้ครับหนักเมื่อวานนี้ตกหนักที่บ้าน
อ่า ถ้าฝนตกงี้อีกกี่วันถึงออก
มันต้องมันต้องดูสถานการณ์ว่าร้อนอีกไหม
เซียนเซียนเห็ดนะครับเซียนเห็ดใช่ไหม
แล้วเราเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าคนหาเช้ากินค่ำ คนไม่ค่อยอยู่กับที่ผมไปเรื่อยๆ
ไอ้ไหลไหลต่อไหลต่อไหลต่อ <laughs> อ่า
อ่าผมก็บอกว่าอ่า ผมก็ให้นะตามอะไรวันอ่าถ้าลองใครสนใจพระที่ผมจะแบ่งปันให้ก็อ่าดูตามรูปตามภาพเลยแล้วก็ผมก็เอาโทรศัพท์จี้ไปที่รูปพระองค์ไหนที่ว่าผมจะแบ่งปันว่าแบ่งปันราคาเท่านี้ อ่าสมมติว่าผมแบ่งปันอยู่องค์ละ สองพัน บาทถ้าอ่า เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ทักทายพูดคุยกันได้
ครับ
ก็ไม่งั้นก็โทรมาคุยกันก่อนว่าเออคุณชอบแบบไหนแบบอย่างแบบอย่างเนี้ยอ่ามีปิดตาอ่าหลวงพ่อแก้วเนื้อผงกะลาแล้วก็เนื้อผงสมเด็จแล้วก็เนื้อผงรักคูรักแล้วก็ลูกอมอันนี้ก็รักอ่าเป็น รักเหมือนกันปิดทอง
ครับ
แต่ส่วนมากผมไม่เคยเห็นที่ว่าใครที่จะมีนะแต่ที่ผมผมไปไปเจอมาพอดีเลยนี่ก็เลยไม่ข้างในจะมีฝังตะกรุดข้างในมีฝังตะกรุดนะครับ
อ่า ครับ
ไม่ได้ว่าเป็นไอ้ลูกอะไรมาปั้นทรงเดช ข้างในมีฝังตะกรุดอ่าถ้าลองอ่าถ่ายรูปไปจะเห็นเลย
ครับ
มองด้วยตาเปล่านี่ก็เห็นแล้ว
ครับ
มีตะกรุดเขาเรียกไม่รู้เป็นตะกรุดอะไร ผมก็เลยว่าเอออะไรแปลกๆผมก็ขึ้นมา
เอ้ยบบบ ถามตรงแลกอะไรมาเนี่ย
นะครับอันนี้ไม่ใช่อะไรนี่มันนานแล้วครับ มันอยู่ในพร้อมกับชุดเนี้ย ผมก็ไม่รู้มันอะไรผมไม่กล้าออกผมต้องไปหา search ดูก่อนว่ามันคืออะไร
ตอนที่ได้มาก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไม่รู้ครับ
แต่แต่ที่เก็บไว้นี่เพราะปิดทองแค่นั้นเอง
อ่าเพราะปิดทองแค่นั้น
มันต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไอเราก็ว่ามันเป็นคืออะไร
เพราะว่าถ้าไม่
เราจะถามคนนู้นคนนี้บอกว่าโอ้ยฮะมึงเอาอะไรมาเล่นเนี่ยเอาอะไรมาปั้นกลมๆมาเล่น ผมก็ยังไม่รู้เลยผมมันคืออะไร
อ่า
แต่ผมผมได้มานานแล้วเนี่ยชุดเนี้ยทั้งชุดได้จากที่อยุธยาตอนที่ไปเที่ยวกัน
ครับ
ไปเที่ยวกับคนที่ทำงานด้วยกัน ผมก็เลยชอบก็เลยยกมาส่งเนตร เอามาเนี่ยมาก็มาเก็บไว้
เฮ้ยบอยคิดว่าตัวเองเปิดผิดราคาไหม
ไอ้ราคาเนี่ยผมไม่รู้หรอกผมเอาแค่ว่า คนกำลังคนเช่า ผมไม่ได้เอาเป็นถึงว่าเออนี่อมนี่ลูกอม อ่าไปสามหมื่นหมื่นหมื่นห้า
บอยบอยของบอยนี่ขายได้แพงสุดเป็นอะไร
ขายได้แพงสุดก็คือสมเด็จชุดที่ว่าผมลงมันมีอยู่หน้าเฟซผมอ่ะ
อ่า
อันนั้นผมขายไปสามแสนห้า
กี่องค์
องค์เดียว
ทำไมอ่ะ
มีองค์เดียวครับ
<laughs> เป็นอะไร
เออเป็นสมเด็จ
สมเด็จเลย
เป็นวัดระฆัง
อ่า
อ่าเป็นเป็นเนื้อถ้าลองใครดูหน้าเฟซผมอ่ะจะเหมือนออกเนื้อแบบว่า เนื้อองค์พระมันจะเหมือนจะยุ่ยยุ่ยแบบย่นย่นอ่ะ
อ่า
ถ้าลองใครได้ดูดูเฟซมันนะ
อ่า
หน้าเฟซผมอ่ะอ่าเป็นเฟซเก่านั่นองค์นั้นขายไปได้ดี
อ่า สามแสนห้าใครมาลงตาซื้อ
ครับ ผมไม่รู้ผมแกล้งเปิดไปงั้นเขาก็ซื้อจริง
เออ
แต่ผม
โอนจริงด้วย
จริงด้วยครับคนใต้ คนใต้ไม่รู้ว่าเป็นเอ่อเป็นเจ้าของส่วนหรือเปล่าไม่รู้นะ
สามแสนห้าโอนเงินโอนให้เลย
ครับ
ไม่มาไม่มาดู
เอ่อ ถามไม่มาดูก็คือว่าผมเขาเห็นหน้าเฟซไง
อ่า
ผมก็เลยว่าไอ้พระเนี่ยผมมีองค์เดียวผมก็เก็บไว้ในเก๊ไว้ในเก๊นี่แหละผมก็บอกว่าเออพระผมมีองค์เดียวนะ
อ่า อ่า อ่า
ผมว่าแล้วองค์หน้าเฟซคุณขายเท่าไหร่ผมก็บอกว่าเออองค์เนี้ยผมผมเปิดอะสามแสนห้า
อ่า อ่า
คือว่าเปิดไม่ขายไงคือจะเปิดไว้ห้อย
อ่า เออ แม่งมันมันเอาเอา
เขาเอาจริงอะเขาว่านั้นผมเอาหน้าเฟซคุณถ่ายรูปมาให้ผมด้วย
อ่า
ผมก็ถ่ายรูปไปรูปถ่ายรูปไปปุ๊บเออนี่แหละองค์นี้แหละใช่เลย ผมไม่รู้จะเป็นคนจีนด้วยหรือเปล่าเขาพูดไม่ค่อยพูดพูดไม่ค่อยสำเนียงไม่ค่อยชัดอะ
อ่า
บอกว่าเพราะว่าเขาอยู่ใต้อยู่อะไรนะไออะไรภูเก็ตหรือกระบี่นี่แหละผมจำไม่ได้แล้วนานแล้ว
อ่า อ่า
นั่นแหละองค์นั้นที่ว่าขายได้ที่ว่าแพงที่สุดของผมแล้ว
แล้วเขาก็ไม่มาได้ไม่ดูซื้อไม่มาซื้อไม่มาดู
อ่าเขาแค่ดูรูปถ่ายให้เขาดูอะ
ให้ให้รับ
ต้องแกะแกะกรอบออกถ่ายเขาดูนะ
และรับประกันคือคืนไหม
เขาว่าเขาไม่คืนหรอกเขาจะห้อยมันสวยดีเขาว่า
อ่า
เขาพูดว่าแค่สวยดี
อ่า
ว่าผมชอบอย่างเงี้ยเนื้อแบบเนี้ย
ครับ
ถามว่ามีไหมผมมีองค์เดียวครับ
อ่า
ผมบอกเนี่ยผมมีองค์เดียว
แล้วองค์นั้นได้มาจากไหน
องค์นั้นผม จำไม่ได้มันนานแล้วพี่
อ่า
ผมไม่รู้ผมได้มาจากไหน
เอ้ยรู้จะเสียดายไหมเขาไปต่อองค์ละห้าล้าน
อันนั้นก็ต้องเป็นบุญวาสนาของเขา
เป็นเป็นเป็นเรื่องของเขา
ครับ
ไม่ใช่เรื่องของเรา
ไอเราเปิดราคาไปที่ว่าเราไม่ขาย
อ่า
แต่เขาเอาจริง เราทำไงได้ถ้าเราไม่ให้เขาเราก็เสียคน
อ่า
เราก็ต้องไปให้เขาไป
อ่า เอ้ยเป็นผมนี่ก็ต้องขึ้นอีกหน่อยนะองค์ตอนนั้นเปิดเท่านั้นนะตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วห้าแสน เฮ้ยตอนตอนที่ได้สามแสนห้านี้รู้สึกไงบ้างโอ้โหพระกูขายได้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
ผมเฉยๆนะเพราะตอนนั้นผมกำลังมีแล้ว
อ่า อะ
ผมมีแล้วตอนนั้นกำลังมีแล้ว
ผมมีมีมีตังค์แล้ว
มีแล้วผมเฉยๆแล้วนะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าเออเฮ้ยเฮาด้วยค่ายที่ต้องไปโฆษณา
อ่า
สามบ้านเจ็ดบ้าน
อ่า
เห็นเงินแซ่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เงินล้านผมมองแล้วนะพูดง่ายๆว่าผมไม่ได้ดูถูกเงินนะ เงินล้าน ปึกประมาณนี้
อ่า
ประมาณนี้เงินล้าน
ครับ
ถ้าว่าเยอะไหมสำหรับผมตอนนี้นะ
อ่า
มองมาเยอะเมื่อก่อนผมไม่เที่ยงว่าเยอะจริงแต่ตอนนี้เงินล้านใช้แป๊บเดียวหมด
อ่า แล้วเคยคิดว่าตัวเองขายผิดราคาไหม
ผมเคย ผมมันพูดไงมันบอกว่าแบบนี้พี่ผมว่าอ่าผมอ่ะเป็นราคาที่ว่าเขา เข้าไปว่าไงจับต้องได้ดีกว่า
ซื้อได้
ซื้อได้เราจะไปขายแบบที่ว่าเออถล่มทลายองค์นี้ห้าหมื่นเจ็ดหมื่นแสนสองแสนสามแสนไม่เอา ผมเอาไปว่ากำลังเข้า
กำลังเขา
ครับ
ซื้อซื้อไหวหรือไม่ไหว
อ่าถ้าสองพันซื้อไม่ไหวคุณก็ไม่ต้องซื้อแล้วครับ เหลือพันนึงคุณซื้อไม่ไหวคุณก็ไม่ต้องซื้อแล้ว
ไอ้แล้วมันมีคนขอคืนไหม
ไม่มีครับ
เฮ้ย
จริง
ขายพระออกไปได้ตังค์หลายล้านแล้วนะครับ ได้คืนสักองค์ไหม
ไม่ไม่มีคืนมีที่ว่าหลวงปู่ศิลาองค์นั้นองค์เดียวผมว่าคุณเอาพระส่งคืนคืนมา
เขาส่งไหมไหม
เดี๋ยว ส่งมาให้ผมก็เลยโอนตังค์กลับไปพัน
อ่า
แค่นั้นจบคุณว่าเขาว่าจะเปลี่ยนเอาแบบเป็นเนื้อรุ่นอะไรนะ รุ่น รุ่นดวงเศรษฐี
อ่า
เอาผมว่าว่าคุณไม่ต้องเช่าหรอกคุณส่งพระให้ผมแต่ผมโอนตังค์ขอไม่ได้บัญชีผมจะโอนตังค์คืนดีฟ้าเพื่อความสบายใจของคุณ
อ่า ไม่ต้องมาเช่าพระของผมเลย
อ่า ไม่ใช่ว่าเรามาให้เช่าเราก็ให้เช่าแต่ที่ว่าเพื่อว่าไหนๆคุณก็เอาไปเหมือนว่าเอาของเราไปแห่แล้ว
อ่า
แต่คุณไปดูคุณนุติคุณนิติถามว่าถ้าคนถ้าคนนั้นดูเป็นทำไมเขาไม่หาให้คุณแล้วคุณต้องมาหาซื้อที่ผมทำไม
อ่า
เอาแค่นี้พอ
นี่นะครับก็ขายหมดเวลาเกือบเกือบหมด
ก็เหลือไม่กี่องค์ผมก็เก็บเก็บไว้งั้น
อ่า
เหลือผมเก็บไว้อยู่แล้ว
เพื่อนโทรมาถามไหมพวกโทรมาถามไหม
ก็โทรมาเรื่อยๆ
อ่า
บอกว่าไม่ไม่บอกว่าบอกว่าผมไม่แบ่งเลยครับผมเก็บไว้แล้ว
อ่า
เอาง่ายๆอ่า
<laughs> ตอนแรกให้ฟรี
ผมก็บอกว่าพระผมไม่มีต้นทุนคุณจะโอนเงินคืน แต่แต่เจ้าเจ้านั้นนะที่ว่าไม่ไม่ไม่ค่อยอะไรบอกว่าไม่ต้องคุณไม่ต้องเช่าหรอกถ้าเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยคุณเอาไปคุณก็ไปดูคุณนู้นดีคุณนู้นดูคุณนู้นดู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  มันก็คำเดิมก็ให้คุณไปซื้อไอ้คนนั้นเลยจบไม่ต้องมาหาซื้อที่ผม
ไปถามว่าใครเก๊แท้ อันนี้ก็แบบทุ่งทุ่งทุ่งเลย
ครับ
มึงเชื่อใครว่าแท้มึงไปซื้อคนนั้นเลยตรงๆเลย
อ่าเราก็เลยไม่
แทบแทบจะพูดแบบนั้นเลยเฮ้ยมึงไม่ต้องมาซื้อพระกูแล้ว
ครับ เออเพราะว่าเพราะว่าพระผมอะผมเอามา
มึงไปซื้อพวกมึง
เอฟ ซี ขอให้ผมมาผมมาเลยเพราะผมคือว่าพระผมไม่มีต้นทุนเลยแต่ว่าถ้าใครเช่าก็เช่าไม่เช่าก็ไม่เป็นไรผมก็พูดไปแล้วทุกคลิปที่ผมออกไปเพราะว่าถ้าลองใครไม่ไม่ไม่ชอบก็ผ่าน
ครับ อ่ะ คืออย่างพวกที่ที่เอามาออกทำคลิปกับช่องผมเหมือนกัน
ครับ
ใครไม่ชอบก็ผ่าน
ครับ
จบ
จะได้ไม่ต้องมีปัญหากันด้วย
อ่า มีลูกค้าประจำเยอะไหมบอย
ถาม ก็เหมือนออกคลิปไปทิ้งลูกค้าก็ลูกค้าเดิมๆแล้วเขามาแล้วก็ซื้อว่าลดได้ไหมทำได้ไหมนี่ได้ไหมเดี๋ยวเอาอะไรองค์
อ่า อ่า อ่าเป็นไงบ้าง
แล้วก็บอกว่ามันต้องดูว่าอ่า
เอากี่องค์
อ่าถ้าลองคุณเอาเยอะผมก็จะส่วนลดให้น้อยสักหน่อย
หรือแถมลดหรือแถม
ถ้าลดทั้งแท่ผมผมให้หมดเลย
อ่า
ถ้าเกิดว่าสิบองค์หรือสิบองค์สิบห้าองค์ยี่สิบองค์ผมแทบอยู่แล้ว
อ่า
เพราะว่า พระผมได้มาหนาผมก็จำไม่ได้ผม ว่าผมเอามาเท่าไหร่
อ่าแต่หลักพันแน่นอน
เพราะว่า หลักพันแน่นอน
คือพระจำไม่ได้ว่าได้มาเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เคยฟักเงินหมื่น
ครับ
เคยเคยซื้อพระเคยซื้อพระแพงถึงหมื่นไหม
ส่วนมากแทบจะไม่ได้ซื้อเลยพี่
อ่า
ส่วนมากผมจะได้มาปุ๊บบางทีก็เหล้ามั่ง อ่าเลี้ยงเหล้ามั่งคนแก่เขาก็ให้มาพอพอคนเราทุกคนแหละ ถ้าเป็นคนแก่สมัยสมัยสมัยไอ้ยี่สิบสามสิบปีนะเขาจะบอกเลยว่าโอ้ย กินเลี้ยงเหล้าปุ๊บเนี่ยอะไรก็ได้พอเริ่มเมาเริ่มมีอาการแล้วเอ้ยเอาไปเอาเอาไป
กึ่มกึ่มอ่ะ
เอาอีกสักกลมขวดอะไรก็ว่าไป
มีลูกสาวแทบจะยกให้เลยใช่ไหม
อืมคนจริงผมเชื่อจริงว่าการกินเหล้าเนี่ยมันทำอะไรทุกอย่างจริง คือว่าให้ให้ได้ให้หมดอะ
ครับ
เราก็ไม่
เอ้ย ตอนที่ผมโปรยหัวว่าพระแลกเหล้านี้มีใครเฮ้ยจริงเหรอบอย
ไม่มีคนถามนะ
อ่า
เออเขาว่าเออได้มานานอย่างบางคนก็บอกว่าได้มานานยังผมได้มานานแล้วผมจำไม่ค่อยได้แล้วเนี่ยตอนนี้
อ่า
เพราะว่าพระพวกมันเยอะมันเยอะจริงๆแต่มันไม่รู้ว่าเอาอันตัวไหน
เอ้ย
แบบว่าออกซ้ำๆมั่งไม่ซ้ำมั่งอะไรออกอะ
ครับ
บางทีก็ออกซ้ำมั่งอะไรมั่งผมก็ไม่ได้ดูไง
ครับ
เพราะผมไม่รู้ว่าผมทำไลฟ์อะไรสดไปมั่งแล้วทำ ยูทูบ ตัวไหนไปมั่งเราก็ไม่รู้ไง เพราะมันเยอะ
ครับ
พอมาออกมาทีก็มาเนี่ยเลี้ยงเลี้ยง
เอฟ ซีบอยไกลๆที่สุดมาจากไหนอ่ะ
ไกล
หรือต่างประเทศ
โอ้โหผมไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ดังไม่ดังถึงต่างประเทศเต็มที่ก็ชุมพรภูเก็ตนี่ก็พอแล้ว
อ่า เต็มที่ชุมพรภูเก็ต
ครับ
แค่นั้นเอง
ไกล ใช่ครับ
มีไกลกว่านั้นไหมไม่มี
ไม่มีครับ
เคยซื้อสูงสุดเท่าไหร่นอกไอ้จากไอ้สามแสนห้า
คือสูงสุด
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นกรมสรรพากรนะครับ
ไม่
ไม่ได้อยากจะดูว่าขายพระแบบไม่เป็นพระแล้วไม่เคยโชว์เงินที่ขายได้
ครับ
ยังไงบอย
แบบว่าผมไม่ชอบโชว์มีไม่ใช่มีแล้วอวดโชว์เข้าคนนู้นคนนี้
อ่า
ไอเราไม่ได้ว่าคนที่เขามีตังค์ตรงนั้นแต่มันมันคือว่า เรารู้ว่า เขามีตังค์แต่คุณไม่ต้องโชว์ก็ได้
อ่า
คนที่ว่าคนนู้นคนนี้อยากจะมีมั่งคนไปโชว์หน้า ลงนู่นลงนี่มา ถามว่าตังค์มีคนอยากได้ไหมก็มีคนอยากได้นะตังค์
ครับ
คือชื่อว่าเป็นตังค์มีคนอยากได้หมดแหละ
ครับ
แต่ทีนี้ว่าไอ้ตังค์ตัวนั้นได้มายังไง
ครับ นี่นะครับขายพระแบบคนไม่เป็นพระไลฟ์สดแบบคนไม่เป็นพระ
ครับ
ก็ขายแบบเอาสายความจริงใจเป็นหลัก
ใช่เราเราบางคนก็ถามว่าแท้ไหม ผมก็ไม่รู้หรอกแท้ไม่แท้แต่มันได้มานานแต่ก็ไม่ได้จากไอ้คนอยู่ใกล้บ้านผมได้มาจาก คนเก่าคนเก่าคนแก่อยู่
แท้ไม่แท้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าเพราะผมไม่รับจากมือหลวงพ่อถ้าผมรับจากมือหลวงพ่อผมจะบอกว่าทีแท้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าผมรับจากมือหลวงพ่อนะถ้าผมเกิดทันหลวงพ่อผมจะบอกว่าแท้ ยังไงก็แท้
อ่า
แต่ผมไม่ได้รับมาผมเอามาอีกทีแล้วผมจะรู้ไหมแท้ไม่แท้
แม้แม้กระทั่งไปหลังแม้กระทั่งหลวงปู่ศิลา
ครับหลวงปู่ทหาร เอฟ ซี เขาส่งมาให้มา
อ่า
เขาให้มา แต่คือว่าพระไม่มีต้นทุนแต่เขาให้มา
อ่า อ่า
หรือว่าอยากแบ่งใครก็แบ่งเลย
อ่า
ทางทางเพราะเราอยู่ภาคกลางใช่ไหม
ครับ
บางที คนทางใต้อะเขาอยากได้
อ่า
เขาไม่ต้องขึ้นไปยันไอ้กาฬสินธุ์
อ่า
เขาก็เอาแค่ใกล้ๆเนี่ย
ค่ารถก็หมดแล้ว
อ่าแค่ไปค่ารถไปก็หมดน้ำมันเท่าไหร่ก็ลองไปเอง
อ่า
ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ
คือขายพระต้องอาศัยความตรงไปตรงมาจริงใจเป็นหลัก
ครับ จริงใจเป็นหลัก
เฮ้ยบอยเขาไม่ได้ขอพระเขามาขายเพิ่ม
ไม่ในข้อเลย
เฮ้ยหลวงปู่ศิลาขายดีไว้ส่งมาอีกหน่อย
ไม่ไม่ไม่
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยหมดแค่นี้แค่นั้นที่เหลือนี่ก็เหลือไม่กี่ไม่เรียนแล้วผมเลยไม่ไม่แบ่งปันแล้วผมบอกเลยผมบอกออกทูทูนะผมไม่แบ่งปันผมเก็บแล้วผมจะเก็บไปแล้วผมบอกตรงนี้เลย
อ่า ที่ที่ เออ ไอ้ที่ลงไปก่อนหน้านี้ถ้าใครโทรมานะครับผมไม่ลบคลิปนะครับ
อ่า อ่า
แต่ก็ไม่แบ่งปันแล้ว
ไม่แบ่งปันแล้วหลวงปู่ศิลาเก็บเลย
เอ้ยเอ้ยผมผมเอ้ยผมขอไว้กี่เหรียญ
เอ่อพี่ขอไอ้เนื้อดวงเรียนไว้เรียนเดียว
เหรียญเดียว
ครับ
เหลือดวงไว้เหรียญเดียวนะครับ
พอพี่ทำพี่ทำคลิปออกไปปุ๊บ พอ รู้อีกวันพี่ก็โทรมาว่าเก็บไว้พี่เรียนหนึ่งผมก็เก็บเก็บไว้เรื่อยๆนี่มาให้อดแน่นอนนี่
ไม่งั้นอดใช่ไหม ไม่ไม่ทำไม่งั้นอดแน่นอน
อ่านี่
นี่มานี่นะครับผมจะไปฝากทนาย
นี่ นี่ครับ
นี่ ให้มาเลยนะครับหนึ่งองค์ แท้ป่ะ เฮ้ยแท้ป่ะ
แท้ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็คนขับรถส่งให้มาก็ต้องแท้แน่นอน
คือเขาส่งมาให้
ครับ
คือพรรคพวกจะมาส่งมาให้แล้วแต่เขาจะส่งมาครับตอนที่เขาซื้อผมว่าอาจจะไม่แพง
ไม่ผมก็ไม่ไม่ไอ้นั่นเราไม่ได้ถามเขาวะ
ครับ
เขาเอาซื้อมาจากวัดหรือเปล่าหรือว่าเขาเช่าจากวัดมาออกมาหรือว่ามาเช่าแบบไหนอ่ะผมก็ไม่รู้ไงผมผมไม่ได้อยากถามเขา
ครับ ครับ
แต่เราว่าเออเขาส่งมีน้ำใจส่งมาให้เราแล้วก็มาเพื่อทางใต้ทางเส้นทางใต้นี่เขาอยากจะมีเก็บไว้ใช้ แล้วก็เราแบ่งปันไปได้
รุ่นเหนือดวง
ครับ
เรื่องเหนือดวง นี่นะครับ ผมก็จะไปฝากทนายที่ขอมาเดี๋ยวถ้าเขาถามบอกว่าแท้ไม่แท้ผมก็ไม่รู้นะคนทางวัดส่งมา
ครับ ก็คนคน
ตอบตอบเหมือนกัน
บอกว่าคนจะ
คนในพื้นที่
ครับคนในพื้นที่ส่งมา
อ่าจบ
จบ
นี่นะครับ ก็ก็ต้องใช้หลักอาจารย์หลักบอยพี่บอยมีคนโทรมามี เอฟ ซี เท่าไหร่ตอนนี้ ในเฟซ
ไม่รู้มีกี่คนไม่ค่อยได้ดูเลย
อ่า
เฟซไปใครที่ว่าติดตามผมผมไม่ค่อยดูแต่ที่ผมไลฟ์ผมไลฟ์สดปุ๊บมีคนดูแน่ๆสิบคน สิบคนสิบเอ็ดคนมีคนดูแต่หลังจากคนที่ว่าดูนั่นแล้วมีเพื่อนเท่าไหร่ผมไม่รู้
ครับ ครับ
อ่าเพราะว่าผมคนผมไลฟ์สดเนี่ยสิบคนนะดูผมแน่ๆ
ครับผม
เพราะว่าเขาติดตามดูตลอดบางคนก็โทรมาว่าผมติดตาม บอยอยู่นะดูว่าหายหน้าหายตานานไปหลายหลายวันเลยแน่แล้วก็ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์หรอก
นี่นี่ขนาดชื่อบอยภูมินนะครับไม่เกี่ยวกับอีกบอยหนึ่งนะครับอีกบอยหนึ่งเปิดราคานี้ไม่ได้แน่
ไม่ได้ครับ
เสียฟอร์ม
อืม
นี่นะครับ ก็เดี๋ยวบอยก็จะเอาพระแต่ละตนที่ตัวเองมีอยู่นะครับไปประกวดหกร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทเพื่ออัพราคาใช่ไหมถามตรง
ครับ ไม่ได้อัพหรอกครับ
มันขายง่าย
ในเมื่อ มันขายง่ายในเมื่อเขาอยากได้ใบเราก็ต้องจัดให้เขา
ครับ
ถ้าเราไม่จัดให้เราเราเดี๋ยวเราหาว่าเราไม่กล้าพระคุณไม่กล้าไปประกวดนี่
มันก็จะมีเสียงแบบนี้มา
อ่า
ติดตามการไลฟ์สดของบอยภูมินนะครับตามสะดวกสบายตามช่องทาง
ครับ
ของบอยภูมินเลยนะครับ
ครับผม
เฮ้ยลง TikTok ยัง
ไม่ไม่เคยไม่ผมทำไม่เป็นที่
เฟซบุ๊กนี่ก็เริ่มพูดมาเริ่มพูดเป็นแล้วใช่ไหม ทาง
เดี๋ยวพอพอได้มั่ง
ตั้งตั้งออกทางช่องนะครับเริ่มพูดเป็นเริ่มเริ่มสื่อสารกับคนภายนอกได้นะครับ ขอบคุณมากครับครับบอยครับ
ครับ
ครับก็เจอกันนะครับงานประกวดพระทั่วไปนะครับสวัสดีครับ
ครับ